สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนครับผม เป็นจั่งใดน้อครับ ข้าวเริ่มถอกแล้วครับ หว่างมื้อคืนนี้เนาะครับ ฝนตกครับผม ฝนตกก็เลยออกมาเบิ่งนาเบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง พอฝนตกมากะ เอาแล้ว อ่วมอีกแล้วครับ ชาวนาเฮา จอบแต่ถ้านอนท่าเนาะครับ ข้าวเฮาก็เริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วนะครับ เริ่มสิเป็นหมาก เริ่มสิเป็นเม็ดเนาะครับ บัดนี้หางมาล้มครับบัดนี้ ทับกันมาลึงทึงถืดเนาะครับ แบบนี้นี่เกี่ยวยากครับผม รอเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อนครับ รถเกี่ยวเพิ่นก็แฮ่งเกี่ยวยากอยู่ครับ บัดนี้พอฮอดยามเกี่ยวก็จักว่าสิได้เบิดรึบ่เบิดเนาะครับ ได้เบิดบ่น้อล้มคักปานนี้อ่วม อ่วมอีกแล้วครับ ชาวนาเฮา เบิ่งนี่ครับ อย่างกว้างเลยครับ ล้มแบบนอนรอรถเกี่ยวแบบเป็นแถบเลยครับ เริ่มเป็นหมากเป็นเม็ดเนาะครับ ครับ <laughs> ข้าวล้มเนาะครับบัดนี้ป๊าดออกไปเบิ่งนาแมว ข้าวล้มคักล้มแน่ ว่าจั่งใดน้อครับทางพู้น <laughs> หม้องนี้นี่เริ่มล้มแล้วเนาะนี่ พอฮอดยามนี้แหละครับ พอเป็นหมากเป็นหน่วย เป็นหมากเป็นเม็ดยามใดก็ล้มยามนั้น พอฮอดเวลาเกี่ยวเราบัดนี้ เกี่ยวได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะครับ น่าจะบ่ได้เบิดทุกรวงล่ะครับ เพราะว่าล้มทับกันเนาะครับ อย่างที่รู้รู้กันล่ะครับ ถ้าข้าวล้มนี่ จั่งใดจั่งใดก็เกี่ยวยากครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ล้มครับ เริ่มล้มแล้วนี่ ป๊าด ทางนี้ เริ่มล้มคือกันครับ แหวกเป็นคลองเป็นคลองเลยครับ เริ่มมีน้ำนมแล้วครับตอนนี้ มันคือล้มไวแท้น้อเนาะ เอาเฮา อย่างน้อยข้าวเฮาก็เริ่มเป็นเม็ดเป็นหมากแล้วล่ะครับ ยังดีอยู่ ดีกว่าที่บ่เป็นเม็ดเป็นหมากเนาะครับ นี่ครับ อย่างน้อยก็มีเม็ดมีหมากออกมาแล้ว ล้มตะพึดตะพือพู้นน่ะ เป็นอ่าวเลยครับ อ่วมอีกแล้วครับ ชาวนาเฮา ข้าวล้มทับกันบัดนี้ แก่บ่น้อ ตรงบ่น้อ อย่างแท้ตอนเกี่ยวเด้อครับ ถ้าหากข้าวล้มนี่ จั่งใดก็เกี่ยวบ่เบิดแท้ๆครับ เสียหายแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็ยังดีที่เรามีข้าวเกี่ยวเนาะครับ เพี้ย ล้มแบบเป็นแถบเป็นแถบเลย พู้นครับ ย่างมาเบิ่งทางนี้ อ่วมเหมือนกันครับ เริ่มล้มคือกัน ข้างทางนี้ก็ได้ นี่แหละครับ ถ้าหากมีฝนนะครับ ตกมาอย่างเดียว มีน้ำ ตกมาบัดนี้นี่มีฮอดลมครับบัดนี้ ลมมาข้าวเราก็ล้มแล้วครับ เริ่มเป็นหมากเป็นเม็ดแล้ว ข้าวเราล้มครับบัดนี้ ข้าวล้มก็เกี่ยวยากแล้วครับบัดนี้ โอ้ ต้องทำใจแล้วครับ แบบนี้เรา เอา สู้ต่อไปครับ ชาวนาเรา ข้าวล้ม ห้าม เพราะว่าจั่งใดเราก็ห้ามบ่ได้ดอกครับ มีลมมีฝนเนาะครับ หน้านี้เนาะครับ เจอเหมือนกันทุกๆพื้นที่เนาะครับ นี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกครับ ล้มแทบทุกไร่เนาะครับตอนนี้ นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ อีครับ ข้าวเราก็เริ่มสิเป็นหมากเป็นเม็ดแล้วเนาะครับบัดนี้ ยังมาเจอลมเจอฝนอีกเนาะครับบัดนี้ ล้มทับกันล่ะครับ ล้มทับกัน นี่แค่เริ่มต้นเด้ครับนี่ ล้มแค่นี้ ถ้าอีกจักหน่อยนี่ เบิ่งเอาโลดครับ บ่อยากสิคิดสภาพว่า โดนมือไปคักกว่านี้นี่ สิส่ำใดครับ นี่มาอัปเดตให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อครับ เบิ่งครับผม ชาวนาเฮา ถึงตอนนี้ทำใจอย่างเดียวครับ ข้าวล้มครับผม เบิ่ง ระยะตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มครับ เหมือนจะมีฝนมาอีกอยู่ครับนี่ อากาศก็ครึ้มๆครับ มีแต่ก้อนเมฆเนาะครับ เหมือนกับว่าฝนสิตกอีกแล้วครับนี่ นี่ก็ลมอยู่แล้วนะครับ แฮ่งตกมา แฮ่งมีลมครับบัดนี้ บ่อยากสิคิดสภาพเลยครับ ชาวนาเฮาอ่วมอีกแล้วครับ เจอข้าวล้ม นี่ครับผม มาครับ ผมสิพาไปเบิ่งอีกครับนี่ โอ้ มื้อนี้ ออกมานาแล้วครับ มาพ้อ ข้าวเฮา เริ่มเป็นหมากเป็นเม็ดเนาะครับ เริ่มสิล้มแล้วครับตอนนี้ เจอลมเจอฝนนะครับผม ฟ้าครึ้มครับ เดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆเนาะครับ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ว่าสิพ้อหลายปานใดเนาะครับ ใช่ครับ ไอ้น้อง ย่างเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะ ก็มีแต่ข้าวล้ม เจอฝนบัดนี้ เจอทั้งลมทั้งฝน ล้มกันเป็นแถบๆ เลย นี่แค่เริ่มต้นเด้นี่ โดนไปคักกว่านี้นี่ โอ้ย บ่ฮู้ว่าสิล้มแค่ใดเนาะนี่ นี่แหละครับ พามาเบิ่งเริ่มต้นข้าวล้มครับ